เดี๋ยววันนี้เรามาทำผนังเบาแบบวางโครง 60 นะครับ วันนี้มีตัวช่วยนะครับ พอดีทางโอซุกะเขาให้ปืนยิงตะปูมานะครับ ก็เลยวางง่ายนิดนึง ใช้เวลาวางตัวยูก็ประมาณสักไม่เกินนาทีนะครับ ส่วนมากถ้าเราวางตัวยูเนี่ย เราจะต้องเจาะแล้วก็ขันใช้เวลานานอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ พอวางตัวยูบนล่างเสร็จแล้วเราก็มาไล่ใส่ตัว C ระยะ 60 60 เลยนะครับ ตัวนี้พอเสร็จแล้วก็ไล่ดิ่งทุกตัวเลยนะครับ ให้ได้ระยะ 60 60
ต่อไปช่างเป้ก็ วัด
พอเสร็จแล้วเราก็จะมาตีเต้าใส่ซอยนะครับ ตัวซอยนี้เราจะวัดจากพื้นขึ้นมานะครับ 60 60 จนถึงรอยต่อ2เมตร40นะครับ แล้วเราก็ไล่ใส่ 60 60 ทุกตัวเลยนะครับ ผมจะชอบวางตัว C ระยะ 60 60 นะครับ ผมว่ามันดูแน่นดี เพราะเวลายึดแล้วขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะแน่นนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบวาง 40 ก็ได้นะครับ 40 ก็วางง่ายนะครับ
ปลายสว่านยาวจังครับ
มันจะเร็วกว่าวาง 60 <coughs> เพราะว่า 40 นี่ตัดวางตัดวางมันก็ง่าย
ตูดเหรอครับ ตอกยาวมาใส่
แต่ว่าก่อนยิงแผ่นมันดูไม่ค่อยแข็งแรง แต่ว่าพอยิงแผ่นแล้วก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับ คนบางคนเขาไม่ชอบวาง 60 เขาก็ใส่ 40 มันจะใช้เวลาเร็วกว่ากันเยอะนะครับ แต่วาง 60 มันจะเสียเวลานิดนึง เวลามาใส่ซอยแล้วก็มาตัดเศษใส่มันก็จะเสียเวลา แต่ว่าผมว่ามันดูแข็งแรงกว่าเลย ผมชอบวางแบบนี้นะครับ อันนี้ช่างเป้เขาก็ตัดเศษใส่ด้านข้างนะครับ เพราะว่าเวลาเราวาง 60 มันจะตัวเศษด้านข้างมันจะไม่เต็ม 60 อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องมาตัดซอยใส่กันอีกทีหนึ่งนะ เพื่อจะยึดได้ทุกตัวมันจะได้แข็งแรงนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ซอย
ซึ่งไม่ค่อยชัด
ตัวด้านข้างมันก็เวลายึดกันมันจะไม่แข็งแรงนะครับ
ไม่ใช่ไม่ค่อยชัดมันบัง
วาง 60 60 ก็จะประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ เวลายิงแผ่นก็ยิงง่ายนะครับ ผนังเบาทำไม่ค่อยยากนะครับ ไม่ว่าจะวาง 60 หรือ 40 นะครับ ขั้นแรกเราแค่วางตัว U ให้ได้ข้างล่างกับข้างบนให้ได้ขนาดนะครับ แล้วเราจะใส่ตัว C 40 หรือ 60 ก็ได้นะครับ ตั้งขึ้นตั้งขึ้น แล้วก็ไล่ให้ได้ระยะ พยายามเน้นๆว่าตัวที่มันรับแผ่นตัวเมตรยี่ให้มันได้ศูนย์กลางแค่นั้นแหละครับ ให้ได้ดิ่ง เพราะเวลาเรายิงมันจะต้องมีตัวเมตร20ที่มารับรอยต่อของแผ่น คือเน้นตัวนั้นให้ได้ดิ่งนะครับ เวลาทำงานมันก็จะง่ายขึ้น ถ้าเราไล่ไปแล้วระยะเมตรยี่ไม่ได้ มันจะหลุดแผ่น เราต้องมานั่งขยับให้มันเสียเวลานะครับ เทคนิคการทำงานนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือดีๆ มันก็จะทำให้งานเราเร็วขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเรามีสว่าน แต่ตอนนี้เรามีเครื่องยิงตะปู มีเลเซอร์ มันก็จะทำให้งานเราเร็วขึ้นนะครับ ลองไปปรับใช้ในการทำงานนะครับ